เรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตอนนี้คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสลงทะเบียนอันนี้เอาเป็นการคาดการณ์ก่อนก็ได้ครับคาดว่าจะเมื่อไหร่ดีฮะ
ถ้าถ้าคาดการณ์ว่าคงเป็นอยู่ในช่วง ไตรมาสที่สามนะครับของปีงบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมฮะ
คาดคาดการณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการที่ทางคณะกรรมการนโยบายประชารัฐสวัสดิการเนี่ยจะต้องมีการประชุมนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของผู้ที่จะลงทะเบียนในรอบใหม่นะครับซึ่งในกรณีนี้ก็จะไม่กระทบกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการอยู่ในปัจจุบันซึ่งปกติเนี่ยเราก็ใช้บัตรประชาชนแทนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับก็ยังได้รับสิทธิตามปกติอยู่นะครับ
เร็วที่สุดอย่างที่ท่านโฆษกบอกก็คือน่าจะประมาณช่วงไตรมาสสามของปีนี้แต่ทีนี้จำนวนคนที่จะมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนรอบใหม่นะฮะก็คาดว่าจะมีทั้งหมดกี่คนฮะ
โอ้นี่เป็นเป็นคำถามที่ที่ตอบตอบยาก
ครับ
<laughs> ตอบยากเพราะว่าถ้ายึดตามเกณฑ์ปัจจุบันนะครับที่มีการตรวจคุณสมบัติไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าการที่คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการจะมีการประชุมกันภายในปลายเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีการพิจารณาเรื่องของหลักเกณฑ์คุณสมบัติอย่างไรนะครับถ้าหลักเกณฑ์คุณสมบัติที่มีความแตกต่างไปจากเดิมจำนวนกลุ่มเป้าหมายก็แตกต่างไปจากเดิมครับ
ใช่ฮะ อันนี้คือหมายถึงว่าจะเป็นกลุ่มที่รวมกับกลุ่มเดิมไม่ได้แยกกลุ่มกันใช่ไหมฮะท่าน
ค่ะ
ขอขอขอความเข้าใจคำถามอีกทีนะครับขออนุญาตที่
หมายถึงว่าสิบกลุ่มใหม่ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยครับก็คือก็จะอยู่ในในกลุ่ม สิบสี่ล้านห้าแสนคนคืออาจจะจะเพิ่มหรือว่าลดไปจากนี้ถูกไหมฮะหรือว่าจะแยกกันอย่างชัดเจนเลยครับ
มันก็นี้ครับคือว่า
ครับ
ถ้าสมมตินะครับสมมุติว่ามีการกำหนดหลักเกณฑ์นะครับคุณสมบัติที่จะลงทะเบียนเนี่ยก็มีทั้งคนที่อยู่ในปัจจุบันและก็คนที่คิดว่าตัวเองตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในใน
ครับ
กลุ่มของผู้รับบัตรอยู่แล้วนี่นะครับถ้าเป็นกลุ่มที่คิดว่า ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วมีสิทธิ์ก็จะเป็นกลุ่มใหม่เข้ามาอันนี้มีได้ทั้งสองประเด็นครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วอย่างประเด็นเรื่องของเงินที่ช่วยเหลือก่อนหน้านี้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมก็จะมีทั้งสำหรับการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่าเดินทางหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของก๊าซหุงต้มเนี่ยค่ะถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วที่เราลงทะเบียนในบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือก็น่าจะคล้ายคลึงหรือว่าเป็นเหมือนกับแบบเดิมไหมคะท่าน
ครับในในในชั้นนี้ก่อนนะครับในชั้นนี้นะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันเนี่ยยังได้รับสิทธิ์นะครับในตามโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือมีเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับทีนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพอมีการจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติและก็เงื่อนไขซึ่งในในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเรื่องสิทธิ์นะครับเข้าไปประกอบการพิจารณาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่จะต้องเกิดขึ้นใหม่นะครับก็ในในชั้นนี้เนี่ยต้องรอผลการประชุมของคณะกรรมการนี้ก่อนนะครับ
ครับแต่ในระหว่างที่เรากำลังรอตอนนี้คือผู้ถือบัตรสวัสดิการเดิมอย่างที่ท่านบอกว่าก็คือจะไม่เสียสิทธิ์อะไรและไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับถ้าผู้ที่ถือบัตรปัจจุบันอยู่ไม่ได้เสียสิทธิ์อะไรก็ยังได้รับสิทธิ์ตามปกติอยู่เพราะว่าตัวกองทุนประชารัฐเนี่ยได้ของงบประมาณในส่วนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ได้รับการจัดสรรมาก็พร้อมที่จะมีการ ใช้จ่ายให้กับท่านที่ถือบัตรตามสิทธิ์ที่ที่กำหนดไว้ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังโดยตัวกองทุนเองเนี่ยก็ได้ทำคำของงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเข้าไปประกอบร่างพรบงบประมาณปี หกเก้า แล้วด้วยนะครับแต่ทีนี้คำถามต่อมาคือบอกว่า กลุ่มที่ถือบัตรปัจจุบันเนี่ยนะครับจะ ได้สิทธิ์ใหม่หรือว่า เป็นไปตามคุณสมบัติใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับคงต้องดูว่าหลักเกณฑ์ใหม่ที่ออกมาเป็นอย่างไรจะออโต้หรือไม่ออโต้แต่ความเข้าใจที่ผมทราบมาก็คือว่าเนื่องจากจะต้องมีการลงทะเบียนอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการเมื่อบอกเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
ต้องรอการที่จะมีกระบวนการจัดทำระบบนี้ก็แปลว่าก็ต้องมีการลงทะเบียนใหม่อันนี้นะครับแปลว่าทุกคนไม่ออโต้นะครับทุกคนต้องมาลงทะเบียนใหม่ครับ
อืม
ค่ะก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าคุณสมบัติในการกำหนดครั้งใหม่เป็นอย่างไรแล้วก็ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นนะคะแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูค่ะท่านสำหรับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากภาครัฐในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยค่ะห้วงเวลาที่ผ่านมาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับในช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของเงิน โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กลุ่มกลุ่มแรกก็คือประมาณช่วงไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็มีผลที่เราไปสำรวจในความร่วมมือกันระหว่างทางสำนักงานสถิติแห่งชาติกับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยนะครับก็ไปสำรวจแล้วก็มีการประมวลผลมาก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีการใช้จ่ายนะครับในพื้นที่และมีส่วนหนึ่งก็นำไปไปไปเรื่องของการออมหรือไปใช้ในเรื่องอื่นนะครับแล้วก็ผลจากการใช้จ่ายดังกล่าวนะครับคำนวณกลับมาเป็นเรื่องของผลต่อเศรษฐกิจนะครับสองไตรมาสคือไตรมาสสี่กับไตรมาสที่หนึ่งของปีหกแปดเนี่ยนะครับก็รวมไปแล้วได้ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็เป็นเป็นไปตามที่ได้ตั้งใจไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะฮะโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการโอนซ้ำสำหรับที่ก่อนหน้านี้นะครับที่มีการโอนไปแล้วแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมี สำหรับคนที่มีสิทธิ์ก็ยังไม่ได้รับเงินก็ต้องมีการโอนซ้ำอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงไหนและยังไงฮะ
ครับอันนี้ต้องต้องขอขอขออนุญาตทางรายการด้วยประชาสัมพันธ์นะครับทาง
ครับ
ผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด เนี่ยเราได้มีการโอน เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายให้กลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับโดยที่ โอนเงินสำเร็จไปแล้วเนี่ยประมาณ สองจุดเก้าแปด ล้านรายจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้นเนี่ย สามจุดศูนย์สาม นะครับก็แปลว่ายังมีกลุ่มคนที่ยังโอนไม่เสร็จอีกประมาณ สี่หมื่นหนึ่ง นะครับซึ่ง สี่หมื่นหนึ่ง เนี่ยนะครับพบว่าส่วนส่วนใหญ่เลยเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังไม่ลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์
อืมฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องต้องขอ อนุญาตทางรายการแล้วกันครับว่าเราจะมีการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมคือสิ้นปลายปลายเดือนนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งการจะจ่ายเงินครั้งที่สองได้เนี่ยนะครับก็ต้องมีให้พี่น้องประชาชนนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมให้สำเร็จนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบแปด แต่ถ้ายังทำไม่สำเร็จอีกก็ยังมีการจ่ายซ้ำครั้งที่สามนะครับคือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือรอบรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะคือถ้าหากว่าหลังจากยี่สิบแปด
รอบสุดท้ายแล้วครับ
เมษายนถ้าโอนไปแล้วไม่สำเร็จก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์ไปไม่เข้าร่วมโครงการ
ครับก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการครับระยะเวลาในการโอนเงินสำหรับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับก็อยู่กับการพัฒนาระบบของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับหรือ ดี จีเอ
ค่ะ
ซึ่งต้องมีการเชื่อมโยงระบบเข้ากับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของธนาคารพาณิชย์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้เนี่ยคิดว่านะครับตามที่ผมมีข้อมูลอยู่ในมือและเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเลยนะครับก็จะโอนเงินได้ประมาณภายในไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรื่องนี้อยู่ที่ระหว่างการที่จะเตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาพอพิจารณาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีการดำเนินการในเรื่องของการนำข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลของทางรัฐนะครับ
ครับ
ไปตรวจสอบตามคุณสมบัติแล้วก็มาเรื่องของการเชื่อมโยงต่างๆซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งความชัดเจนก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไทม์ไลน์ที่ทางทางคณะกรรมการได้เคย คุยกันไว้นะครับก็ประมาณภายในไตรมาสสองนี่แหละครับ
ครับเพราะว่ากลุ่มนี้จะแตกต่างจากสองกลุ่มที่ผ่านมาทั้งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการทั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางหรือแม้แต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นการลักษณะเป็นการโอนเงินแบบดิจิทัลถูกต้องไหมฮะก็เลยจำเป็นจะต้องรอระบบ
ครับเป็นการที่ใช้สิทธิ์นะครับผ่านระบบดิจิทัลนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรา ให้เป็นกลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนื่องจากว่ามีศักยภาพมีความเข้าใจเรื่องที่การเรียนรู้ของเรื่องของดิจิทัลต่างๆอันนี้ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้เรียนรู้ว่าระบบที่เราได้เตรียมไว้นะครับมีความแข็งแรงนะครับมีอะไรบ้างที่ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นจุดแรกที่จะเริ่มดำเนินการนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วกลุ่มต่อไปที่เคยมีการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ครับท่านกลุ่ม ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีครับตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนไหมครับว่าคาดว่าจะเป็นในปีนี้ไหมครับ ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น
ครับอันนี้ต้องต้องก็รัฐบาลเราให้ความสำคัญคนทุกกลุ่มนะ
บาท
ค่ะ
ครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าในกลุ่มแรกที่เริ่มไปก่อนเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้าใจแล้วก็สามารถจะเรียนรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้ได้ดีแล้วก็จะมีการนำมาพัฒนาในด้านอื่นต่อๆไปเนี่ยนะครับและในกลุ่มที่เหลืออยู่เนี่ยรัฐบาลก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสมความพร้อมในการดำเนินการแล้วก็สอดคล้องกับทางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมครับ
อืม